ข้อที่หนึ่งนะคะ การศึกษาในประเทศไทย การศึกษาในประเทศไทยจัดโดยกระทรวงศึกษาธิการที่ดูแลด้วยภาครัฐ และเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษา ประเทศไทยมีภาคบังคับทางการศึกษาว่า พลเมืองไทยต้องจบการศึกษาอย่างน้อยที่สุดในระดับชั้นมัธยมตอนต้น และต้องเข้ารับการศึกษาอย่างช้าสุดเมื่ออายุ เจ็ด ปี ซึ่งภาคบังคับนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ในปัจจุบันการศึกษาในประเทศไทยมีทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ รูปแบบที่ หนึ่ง คือการศึกษาในระบบนะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยครูวิชาชีพโดยตรงค่ะ เป็นระบบมีการกำหนดจุดมุ่งหมายวิธีการศึกษาหลักสูตร ระยะเวลา มีการวัดและประเมินผลก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาค่ะ รูปแบบที่ สอง การศึกษานอกระบบนะคะ มีการวัดและประเมินผลที่ยืดหยุ่นสอดคล้องกับสภาพ และความต้องการของผู้เรียนค่ะ โดยไม่เป็นการจำกัดอายุ รูปแบบการการเรียนการสอนหรือสถานที่ค่ะ รูปแบบที่ สาม การศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ ไม่มีรูปแบบตายตัว ไม่มีหลักสูตร และระยะเวลา โดยเน้นเป็นการศึกษาองค์ความรู้ต่างๆ ผ่านประสบการณ์ตรงที่ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ ความสำคัญของครู ความหมายของคำว่าครูค่ะ เป็นผู้ที่อบรมสั่งสอนถ่ายทอดความรู้ สร้างสรรค์ภูมิปัญญา โดยคำนึงถึงพื้นฐานความรู้ ความสามารถ และเป้าหมายของผู้เรียนนะคะ และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของสังคมและประเทศชาติค่ะ ความสำคัญของครูนะคะ อาชีพทุกอาชีพนะคะ ย่อมมีความสำคัญค่ะ ไม่สามารถบอกได้ว่าอาชีพไหนสำคัญที่สุดค่ะ แต่ถ้าจะพิจารณาอาชีพครูให้ลึกซึ้ง และจะเห็นว่าผู้เป็นครูนะคะ ต้องรับภาระหน้าที่ต่อสังคมและชาติบ้านเมืองค่ะ ครูจึงนับเป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะ ในการให้การศึกษาให้ความรู้ ทั้งในด้านวิชาการและประสบการณ์ ตลอดเป็นผู้มีความเสียสละดูแลเอาใจใส่ สั่งสอนอบรมให้เด็กได้พบกับแสงสว่างแห่งปัญญา อันเป็นหนทางแห่งการประกอบอาชีพ เลี้ยงดูตนเอง รวมทั้งรวมทั้งนำพาสังคม ประเทศชาติ ก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ความแตกต่างระหว่างการศึกษาระหว่างประเทศไทยและต่างประเทศค่ะ ระดับการศึกษาในไทยกับนานาชาตินะคะ อ้างอิงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานะคะ ได้ศึกษาเปรียบเทียบการศึกษาในไทยและในระดับนานาชาติค่ะ โดยใช้ดัชนีของสถาบัน เพื่อพัฒนาจัดการนานาชาติ หรือ ไอ เอ็ม ดี นะคะ เป็นเกณฑ์ในการวัดโดยมีประเทศทั้งหมด หกสิบสี่ ประเทศค่ะ และประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ ห้าสิบหก นะคะ จนได้ข้อสรุปว่าไทยมีจุดแข็ง สอง จุดที่เพิ่มขึ้นค่ะ จากปีก่อนๆก็คือ หนึ่ง มหาลัยมีอันดับที่ดีขึ้นนะคะ และ สอง มีอัตราส่วนครูต่อนักเรียนในระดับชั้นประถมดีขึ้น หนึ่ง อันดับค่ะ ส่วนข้อด้อยนะคะ มีถึง สาม จุดด้วยกันนั่นค่ะ ก็คือ หนึ่ง อัตราการเข้าเรียนของระดับมัธยมศึกษาค่ะ สอง อัตราส่วนต่อครูและนักเรียนระดับชั้นมัธยมลดลงค่ะ และ สาม งบประมาณด้านการศึกษาต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศลดลงค่ะ หรือว่า จี ดี พี นั่นเองค่ะ ในปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ไทยได้มีอันดับเพิ่มขึ้น จากเดิมนะคะเป็น ห้าสิบสาม ค่ะ เนื่องจากมีการพัฒนาด้านงบประมาณ ด้านการศึกษาและอัตรานักเรียนต่อครู หนึ่ง คนค่ะ ด้านทักษะภาษาอังกฤษนะคะ อ้างอิงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยมีอันดับอยู่รั้งท้าย หนึ่งร้อย จาก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศค่ะ ซึ่งประเทศที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดนะคะ คือ หกร้อยหกสิบสาม คะแนน คือประเทศเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์นั่นเองค่ะ และไทยทำคะแนนได้ สี่ร้อยสิบเก้า คะแนนนะคะ ความแตกต่างของการเรียนในไทยและต่างประเทศค่ะ หนึ่ง วิชาที่ต้องเรียนนะคะ ในไทยและต่างประเทศอาจมีวิชาที่คล้ายคลึงกันนะคะ อย่างเช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษค่ะ และ สอง ค่ะ การแต่งกายไปโรงเรียนนะคะ ในไทยตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมตอนปลายนะคะ มีกฎเกณฑ์บังคับให้แต่งกายให้ถูกต้องตามกฎกระทรวงหรือตามกฎของโรงเรียนนะคะ ส่วนต่างประเทศในบางโรงเรียนในระดับ high school นะคะ สามารถใส่ชุดไปรเวทไปเรียนได้ตามปกติค่ะ ในส่วนของระดับมหาวิทยาลัยในไทยนะคะ อาจอนุญาตให้ใส่ชุดไปรเวทไปเรียนได้ แต่ในบางมหาวิทยาลัยก็ยังต้องมีกฎเกณฑ์อยู่นะคะ ตามกฎของกระทรวงค่ะ ในต่างประเทศนะคะ ระดับชั้นมหาวิทยาลัยก็สามารถใส่ชุดอะไรไปก็ได้ค่ะ หรือที่เรียกว่าชุดไปรเวทนั่นเองนะคะ สาม เวลาในการเรียนนะคะ ไทยใช้เวลาในการเรียนทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ต่อ หนึ่ง วัน แต่ในต่างประเทศนะคะ ใช้เวลาในการเรียน สามถึงห้า ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันค่ะ ซึ่งระยะเวลาที่ใช้ในการเรียนนะคะ ก็ค่อนข้างต่างกันอย่างมากเลยค่ะ สี่ รูปแบบการศึกษานะคะ ในไทยระบบการศึกษาจะเน้นไปในทางวิชาการ และมีชั่วโมงว่างหรือทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ยนะคะ เล็กน้อยค่ะ เน้นการเรียนในห้องมากกว่านอกห้องนะคะ แต่ต่างประเทศนะคะ เน้นการเรียนนอกห้อง มักให้หัวข้อมานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนักศึกษานะคะ ไปศึกษาแล้วก็ค้นคว้าเองนอกห้องค่ะ แล้วนำมาเสนอหรืออธิบายความรู้ความคิดเห็นกันในห้อง เน้นการทำกิจกรรมมากกว่าวิชาการนะคะ
หัวข้อที่ สี่ ปัญหาทางด้านการศึกษาในประเทศไทย สี่จุดหนึ่ง ด้านคุณภาพการศึกษา ในการจัดการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานในทุกๆปีนั้น ผลที่ออกมามักจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันอยู่เสมอ นั่นคือเด็กไทยมีความรู้ที่ต่ำกว่ามาตรฐาน หรือแม้แต่การศึกษาขององค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา ที่เรารู้จักกันดีในนามพิซซ่า พบว่าเด็กนักเรียนไทยที่มีความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์สูง มีอยู่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทั้งๆที่เราใช้เวลาในการเรียนการสอนมากกว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน พิซซ่ายังคงค้นพบว่าเด็กไทยจำนวน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่อง แต่เรากลับมองภาพเหล่านี้ด้วยความเคยชิน และยังคงเชื่อว่าลูกหลานของเราจะต้องได้รับการพัฒนาโดยการจัดการศึกษาแบบเดิมอย่างทุกวันนี้ ปัญหาของครูประกอบไปด้วย หนึ่ง ปัญหาด้านคุณภาพของครู ช่วงอดีตไทยมีความต้องการครูสูงขึ้น ทำให้คนที่จบครูมีมากเกินความต้องการของตลาดแรงงาน และทำให้คุณครูบางส่วนนั้นต้องตกงานในที่สุด ทำให้เด็กรุ่นหลังไม่มั่นใจว่าจะมีโอกาสได้บรรจุครู จึงเลือกที่จะไม่เรียนครูหรือเลือกอาชีพครูไว้เป็นอันดับสุดท้าย เนื่องจากขาดแรงจูงใจฝ่ายสัมฤทธิ์ ไม่มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง จึงทำให้คุณภาพของครูนั้นลดลง และทำให้คุณภาพการสอนนั้นลดลงตามไปด้วยค่ะ สอง ปัญหาหนี้สินของครู ปัจจุบันมีครูจำนวนมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน อยู่ในสภาวะที่มีหนี้สิน ส่งผลทำให้ครูขาดขวัญและกำลังใจในการทำงาน มีคุณภาพชีวิตลดลง และต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหารายได้เสริม ส่งผลให้มีเวลาเตรียมตัวการสอนน้อย และทำให้คุณภาพการสอนลดลงในที่สุดค่ะ สาม ปัญหาการขาดแคลนครูสะสม ซึ่งมีสาเหตุจากหลายประการเช่น การผลิตและบรรจุครูไม่สัมพันธ์กัน นโยบายของรัฐในการจำกัดกำลังคนภาครัฐและการคืนอัตรากำลังทดแทนขาดดุลยภาพ โครงการเกษียณก่อนอายุกำหนด การกำหนดเกณฑ์การคืนอัตรากำลังของสำนักงานข้าราชการครูกับคณะกรรมการกำหนดเป้าหมาย และกำลังคนภาครัฐไม่ตรงกัน นโยบายการเกลี่ยอัตรากำลังครู ไม่กำลังครูไม่ได้ผล ทำให้ครูแต่ละคนนั้นต้องทำงานอย่างหนัก เตรียมการสอนและการถ่ายทอดความรู้ได้ไม่เต็มที่ ส่งผลทำให้คุณภาพการศึกษาไทยนั้นตกต่ำ สี่ อุปสรรคต่อการทำหน้าที่ครู สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน ได้ทำการสำรวจครูจำนวน สองร้อยสิบ คน จากทั้ง สี่ ภูมิภาค และได้คำตอบเกี่ยวกับอุปสรรคของการทำหน้าที่ครูประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาระหนักนอกเหนือจากการสอน สอง จำนวนครูไม่เพียงพอทำให้เกิดการสอนที่ไม่ตรงวุฒิ สาม การขาดทักษะด้าน ไอ ซี ที สี่ ครูรุ่นใหม่ขาดจิตวิญญาณในการสอนในขณะที่ครูรุ่นเก่าไม่ปรับตัว ห้า ภาระการสอนที่มากเกินไป และสุดท้ายการขาดอิสระในการจัดการเรียนการสอน จากคำตอบของคุณครูเป็นการสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่ภาครัฐไม่ได้ให้ความสำคัญ กับการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับโลกอนาคต ที่ทักษะด้านการใช้ชีวิตสำคัญกว่าวิชาการ และตัวของคุณครูอาจจะไม่สามารถก้าวหน้าตามเทคโนโลยีได้ จึงทำให้เกิดอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่ครู ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ผู้คนมองว่าอาชีพครูนั้นเป็นอาชีพที่ยาก และไม่ได้ถูกมองว่ามีคุณค่า ทั้งๆที่อาชีพครูเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาศักยภาพเด็กที่จะกลายเป็นผู้ใหญ่ในประเทศ ปัญหาด้านสังคม ครอบครัว และสิ่งแวดล้อมในการศึกษาไทย การศึกษาไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงได้ และปัญหาของการศึกษาอาจเกิดมาจากปัญหาครอบครัว สังคม และสิ่งแวดล้อม หรืออาจเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจหรือภาวะทางสังคม สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เด็กเกิดภาวะที่ตึงเครียด และแสดงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กขาดโอกาสทางด้านการศึกษา จนทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม เห็นได้ชัดว่าการศึกษาในประเทศนั้นยังไม่มีความเท่าเทียมกัน เพราะแบบนั้นเด็กหลายๆคนถึงไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกัน และสุดท้าย ส่วนของสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนในเมืองนั้นมีอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกมากมาย มากกว่าในชนบท ทำให้มีการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนได้มากกว่า จนทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในที่สุดค่ะ ห้า แนวทางการแก้ไขปัญหาการศึกษาในประเทศไทย หนึ่ง ด้านความเหลื่อมล้ำ ทางโรงเรียนควรจัดการประชุมแก้ไขสร้างความรู้และความเข้าใจให้แต่ละคนเคารพซึ่งกันและกัน และให้ความเสมอภาคกับนักเรียนทุกคน และทางโรงเรียนควรให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง ทางอาจารย์ควรเข้าไปให้คำปรึกษาแก่ผู้ปกครองของนักเรียน รวมไปถึงพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ เพื่อหาทางแก้ไขร่วมกัน สุดท้าย เรื่องปัญหาความยากจน ทางการกระทรวงศึกษานั้นควรเข้ามาช่วยเหลือและยื่นมือเข้ามาดูแลเพื่อให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสที่จะได้เรียนหนังสือ และเรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองชอบ สอง ด้านคุณภาพการศึกษา การศึกษาในไทยนั้นควรปรับเปลี่ยนวิชาที่เรียนหรือเนื้อหาที่เรียนในแต่ละวัน เพราะในประเทศไทยเรียนแบบเน้นทฤษฎีท่องจำ และยังเรียน แปดถึงเก้า วิชาต่อวัน ตีเป็นระยะเวลาราวๆกว่า แปด ชั่วโมง นอกจากนี้เด็กไทยบางคนก็ยังต้องเรียนเสริม ทำให้มีเวลาพักผ่อนน้อย จนส่งผลกระทบต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือสุขภาพใจ ก่อให้เกิดภาวะความเครียดสะสม และเกิดภาวะที่เหนื่อยล้ากับการเรียน และทำให้ไม่อยากเรียนในที่สุด ดังนั้นแล้ว การศึกษาไทยนั้นควรปรับการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน ไม่เน้นทฤษฎีจนเกินไป และมีวิชาเลือกที่เด็กชื่นชอบให้เด็กๆได้ลองเรียน เพื่อให้เด็กๆได้สนุกสนานกับการเรียนมากขึ้น สาม ปัญหาในครอบครัว สังคม และสิ่งแวดล้อม ถ้าเกิดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดแรงๆกับเด็ก หรือการใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกาย ปัญหาเหล่านี้นั้นจะส่งผลกระทบโดยตรงทั้งกับสุขภาพกายและสุขภาพใจของเด็ก ดังนั้นทั้งผู้ปกครองและสถาบันการศึกษา ควรให้หน่วยงานเข้ามาดูแล และคอยเช็คสุขภาพจิตใจเด็กอย่างสม่ำเสมอ และคอยสอนให้ผู้ปกครองเข้าใจในมุมมองของเด็กในแต่ละช่วงวัย เพื่อให้ดูแลลูกได้อย่างถูกวิธี และสามารถสนับสนุนเด็กไปได้อย่างถูกทาง ให้เขาเติบโตไปในแบบที่ตนเองอยากเป็นและถูกต้อง ปัญหาของครู วิธีการแก้ไขปัญหาในด้านคุณภาพของครู คือทางกระทรวงการศึกษาธิการควรกำหนดนโยบายผลิตให้ชัดเจน เช่น ให้ครูทุกคนสอบบรรจุครูชำนาญการ ไม่ควรใช้เส้นสาย ปัญหาหนี้สินของครู ควรตั้งเกณฑ์การให้เงินเดือนอย่างเหมาะสม และควรรับครูตามเกณฑ์หรืออัตราที่กำหนดค่ะ ค่ะจากที่คุณครูได้ทำการสอนเด็กๆในช่วงวัยนี้เนี่ยคุณครูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ น้องๆมีความยากง่ายในการดูแลมากน้อยแค่ไหน แล้วก็คุณครูมีวิธีการสอนในรูปแบบใดที่ทำให้น้องๆเกิดความสนใจในการเรียนเหรอคะ
ค่ะสำหรับสำหรับคุณครูนะคะเป็นครูประจำชั้นป หนึ่ง นะคะก็ การสอนก็จะต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะมีความละเอียดกับเด็กนะคะแล้วก็ให้เวลาเขาเยอะๆนะคะ ค่ะแล้วก็ เราต้องสอนทุกด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านการเข้าสังคมด้านการดูแลตัวเองพื้นฐานเพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นมาจากอนุบาลนะคะ
อืม
ค่ะส่วนเนื้อหาในการสอนนะคะก็จะ เน้น ที่เป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่ายค่ะแต่ว่าเราก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็มีการเตรียมอย่างดีค่ะก็จะเพิ่มขั้นตอนการเรียนที่ Active Learning เข้าไปนะคะเพื่อที่เขาจะได้ ขยับเขยื้อนร่างกายหรือว่ามีการ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณครูรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาทำการสอนในโรงเรียนวัดธรรมศาลาค่ะ
ค่ะออกมาอยู่ที่นี่ก็เป็นที่แรกที่คุณครูได้บรรจุนะคะ ก็มีความสุขค่ะ เพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆครูก็คอย support คอยให้ประสบการณ์ตลอดค่ะ
ค่ะ ในความคิดของคุณครูนั้นคุณครูคิดว่าการศึกษาไทยในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ผู้ดูแลระบบการศึกษาไทยนะคะ ก็คุณครูก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปที่คือเขาพยายามพัฒนาคุณครู พัฒนาคุณภาพครูเป็นหลักนะคะ โดยดูได้จากการประเมินนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาประเมินจากเอกสารที่เยอะๆนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นประเมินจากคุณภาพผู้เรียน คือตัวนักเรียนตัวครูเนี่ยแบบมีความสามารถมากขึ้นแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หากคุณครูนั้นมีโอกาสได้ปรับแก้สิ่งใดก็ได้ในการศึกษาไทย คุณครูอยากแก้ไขปัญหาด้านใดมากที่สุด แล้วก็มีวิธีการปรับแก้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็อยากจะให้ มีการปรับให้ คุณครูเนี่ยได้อยู่กับนักเรียนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วนะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่าก็มีการประเมินจากสภาพนักเรียนคุณภาพนักเรียนและคุณภาพครูเป็นหลักแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารแล้วก็ ระบบอีกทีหนึ่งว่าเขาจะสามารถปฏิบัติได้ไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณครูยังต้องมีการทำงานนอกอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับนักเรียนเท่าที่ควรนะคะ
ค่ะ แล้วก็ในความคิดของคุณครูการศึกษาไทยนั้นมีพื้นที่มากพอที่จะให้เด็กๆได้แสดงความสามารถของตัวเองออกมาหรือเปล่าคะ
ค่ะก็ สังคมไทยนะคะตอนนี้ก็มีการเปิดรับความแตกต่างมากขึ้นเนาะแล้วก็ การศึกษาไทยเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับโรงเรียนด้วยค่ะว่าบริบทของโรงเรียนนั้นๆเป็นยังไงนะคะ จะเพิ่มจะเพิ่มให้นักเรียนเนี่ยมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นหรือว่าแสดงศักยภาพมากขึ้นก็ต้องขึ้นอยู่กับโรงเรียนที่จะกำหนดกิจกรรมอะไรมาให้เสริมสร้างทักษะต่างๆเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ คุณครูคิดว่าการศึกษาไทยนั้นจะสามารถสนับสนุนให้เด็กๆไปถึงฝันที่เขาวาดไว้ได้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่ได้เนี่ยปัญหาหรืออุปสรรคมันคืออะไรเหรอคะ
อ่าก็คือ อ่าแล้วแต่บริบทของแต่ละโรงเรียนอีกทีเนาะแต่ว่าการที่เด็กๆเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรความฝันของตัวเองคืออะไรก็คือเขาก็จะต้องลองลงมือทำก่อนทำอะไรที่หลากหลายเขาจึงจะรู้ว่าเขาชอบสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ